อ่าเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะกับบ้านภูตะวันเกษตรปลอดสารนะจ๊ะ อ่าวันนี้ จะมาแนะนำบอนที่ราคา ยังไม่แรงมากพอหาซื้อเก็บได้นะจ๊ะ อันนี้ราคาหลักร้อยอยู่นะจ๊ะต้องรีบหาเก็บสะสมนะจ๊ะเดี๋ยวราคาจะดีดตัวขึ้นสูงนะจ๊ะ ใครไม่มีก็รีบๆไปหาเก็บสะสมกันได้นะจ๊ะ ตัวแรกก็คือ จอมทัพนะจ๊ะจอมทัพ ใบจะแดงสวย อ่าตัวที่สองก็คือนางไหมนางไหมก็กำลังจะขึ้นยานนะจ๊ะกำลังจะขึ้นยานตอนนี้นะ อ่าราคากำลังจะแรงนะจ๊ะ อ่าใครไม่มีก็ซื้อหามาเก็บไว้เลยนะจ๊ะ อันนี้ตอนซื้อนี่ ได้มาในราคาหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะตอนนี้ก็หลายร้อยแล้วนะจ๊ะ อืม หลายร้อยจนถึงหลักพันนะจ๊ะตอนนี้นะราคากำลังจะไป ขึ้นยานอีกอีกตัวแล้วตามชายชนมานะจ๊ะ ตัวที่สามก็เป็นอ่าฮกหลงนะจ๊ะฮกหลงนี่ก็ ใครยังไม่มีก็รีบหาซื้อมาเก็บไว้เลยนะจ๊ะลายเขาสวย ลายเขาจะเป็นเอกลักษณ์สวยงามนะจ๊ะ ลายสวยมาก ตอนนี้ราคาอยู่แค่หลักร้อยอยู่นะจ๊ะรีบรีบซื้อเก็บสะสมได้เลยนะจ๊ะ อ่าอีกตัวตัวที่สี่ก็คืออ่าไก่ราชาวดีนะจ๊ะ ไก่ราชาวดีตัวนี้ก็ อ่าลวดลายสวยงามนะจ๊ะ อ่า กัดสีได้สวยงามมากนะจ๊ะไก่ราชาวดีเขาจะกัดสีสวยกว่านี้อีกนะจ๊ะ อันนี้เขายังต้นเล็กอยู่นะจ๊ะ ใครไม่มีก็ รีบหาสะสมนะ เดี๋ยวราคาขึ้นสูงนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเอื้อมกันไม่ถึงเนาะ อ่าตัวนี้ก็คืออ่าแบ็คบิวตี้นะจ๊ะ อ่าจะกัดสีสวยนะจ๊ะ เนี่ยนะใบอ่อนเขาจะออกเนี่ยกัดสีได้สวยงามมากนะจ๊ะ แบ็คบิวตี้ หรืออีกชื่อก็คือ อ่าว่านมเหสวนนะจ๊ะตัวนี้สวยงาม อ่าอีกตัวหนึ่งก็คือ เสือพานตอนนี้ก็ราคาหลักร้อยอยู่นะจ๊ะ นะ เสือพาน อันนี้ต้นเล็กอยู่เขายังใหญ่ได้อีกนะจ๊ะ ยังใหญ่ได้อีกกว่านี้อ่าลายเขาจะสวยนะจ๊ะเหมือนลายอ่าเหมือนลายทหารนะจ๊ะ อ่าใครไม่มีก็ รีบหามาสะสมไว้เลย อ่าตัวนี้ก็คือ วัวแดงนะจ๊ะวัวแดง อ่า ไปเจอมาก็เลยรีบคว้าหมับเลยนะจ๊ะ กว่าราคาทะยานขึ้นสูงนะจ๊ะ ตอนนี้นะ อ่าตอนนี้ราคาหลักร้อยอยู่ใบเขาจะสวยมากนะ ใบเขาจะใบใหญ่ใบแก่แล้วค่ะเขาจะออก เข้มๆอย่างเงี้ยนะ เนี่ยนะ ใบสวยมากเลย ใบใหญ่มากอะนะ โอ้โห ใหญ่กว่าฝ่ามือเป็น ใบเนี้ยนะ เกือบสิบเท่านะจ๊ะ ใหญ่มาก อันนี้เดินไปเจอที่ตลาดนะจ๊ะ เดินไปเจอที่ตลาดก็คือ เป็นบอน เขาเรียกเอ่อแผงมาจากเอ่อ ถุงเงินถุงทองนะจ๊ะตัวเนี้ย เดี๋ยวมาดูใกล้ๆ แผงมาจากถุงเงินถุงทอง เนี่ยนะ เขาเป็นบอนที่แผงมาจากถุงเงินถุงทองนะจ๊ะ ใบเขาจะแปลกดี หายากนะจ๊ะ หายาก อ่าอันนี้หายาก กว่าจะเจอก็ นานเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นตัวที่หายากอะตัวตัวแผงมาจากถุงเงินถุงทองนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะคือ บอนหลักร้อยที่เรา หาซื้อ เก็บไว้ได้นะจ๊ะ ราคาหลักร้อย ก่อนที่ ราคาจะดีดตัวสูงขึ้นนะจ๊ะ เพื่อนๆคนไหนยังไม่มีก็ รีบหาเก็บสะสมกันได้จ้ะ ตอนนี้ตลาดบอนเราคึกคักมากเลยนะจ๊ะ บอนบ้านๆบอน เนี่ยเกือบทุกตัวนะจ๊ะ บอนสีเกือบทุกตัวที่ราคาดีดสูงขึ้นนะจ๊ะ โดยเฉพาะนางไหมนี่กำลังมาแรงนะจ๊ะ ใครไม่มีก็รีบหาเก็บสะสมเลยนะจ๊ะ โอเคจ้ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะจ๊ะ อัปเดตราคาให้ดูนะจ๊ะ ว่าตัวไหนกำลังจะดีดตัวสูงขึ้นนะจ๊ะ แต่ตอนนี้ก็หลักร้อยอยู่พอเอื้อมได้อยู่นะจ๊ะ พอเอื้อมถึงอยู่ แต่ถ้ามันดีดตัวสูงขึ้นนะจ๊ะ เราจะเอื้อมไม่ถึงก็ รีบๆไปหาซื้อเก็บไว้เลยนะจ๊ะ โอเคจ้ะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ คลิปหน้าเราจะพาไปดูอะไรก็ติดตามกันได้นะจ๊ะ วันนี้ก็ ขอตัวไปเปลี่ยนกระถางให้ต้นไม้ก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย